สวัสดีครับ Hmee-Auan ชวนลุยกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราชาวแคมปิ้งนะครับ มากางเต็นท์กันที่ ลานกระซิบจันทร์นะครับ ภายในอุทยานแห่งชาติ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่สวยงามมาก มองไปด้านโน้นด้านหลังแล้วครับ พระอาทิตย์กำลัง ลาลับขอบฟ้านะครับ วันนี้ก็ ดูจากสายตานะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ ก็มี นัก นิยมธรรมชาติมากางเต็นท์กัน ค่อนข้างบางตานะครับ แต่ก็ดีนะ มาในวันหยุดอาจจะคนเยอะหน่อย แล้วก็ อาจจะ เห็นธรรมชาติได้สมบูรณ์ลดลงนะครับ เดี๋ยว Hmee-Auan จะพาไปชมรอบๆนะครับ ก็ลานกระซิบจันทร์นะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์ อีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาค้อแห่งนี้ นะครับ นอกจาก ลานกางเต็นท์บริเวณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติด้านล่างนะครับ เช็คอินลงทะเบียนนะครับชำระค่าธรรมเนียมกางเต็นท์ ขับรถขึ้นมาทางพระตำหนัก เขาค้อนะครับ จากที่ทำการอุทยาน ถนนดีครับมาเป็นคอนกรีตเกือบตลอดเส้นทางเลย มีกิโลเมตรสุดท้ายเท่านั้นที่ยังเป็น ทางดินทางลูกรังอยู่นะครับ 8 กิโลเมตรแค่นั้นนะครับ ก็มาสัมผัส ลานกระซิบจันทร์ แห่งนี้นะครับ เป็นจุดที่ สามารถชมพระอาทิตย์ ตกดินได้สวยงามเลยนะครับ เป็นแนว เทือกเขาสลับซับซ้อนด้านหลังนะครับ อยู่ ในเขตเพชรบูรณ์เนี่ยแหละครับ เป็น อุทยานแห่งชาติที่ต่อกันนะครับ ต่อเนื่องกัน นั่นก็คือ ทุ่งแสลงหลวงครับ ลานกระซิบจันทร์ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ บนภูเขาสูงณจุดนี้นะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ 1,240 เมตรครับ ก็ เป็นเหตุให้อากาศ หนาวเย็นนะครับ เย็นสดชื่นตลอดทั้งปี แม้แต่ในฤดูร้อนนะครับ สำหรับลานกระซิบจันทร์แห่งนี้นะครับ ก็ยัง เป็นธรรมชาติอยู่ นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกยังค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นท่านที่ จะมากางเต็นท์ ที่นี่ก็ต้องเตรียม ให้พร้อมนะครับ ทั้งเต็นท์ทั้ง อาหารการกินเครื่องดื่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ไม่ได้มีอาหารจำหน่ายด้านบนนะครับ เพราะว่าเน้นสำหรับผู้รักธรรมชาติโดยแท้จริง นะ สวยงามครับบรรยากาศดีครับสวยงาม แต่ว่าด้านบนก็เป็นที่สูงนะครับ ต้นไม้ก็ ยังไม่สูงมากนักนะครับ เป็นลักษณะเป็น ป่าสนเขาป่าดิบเขาประมาณนี้นะครับ เปิดเห็นบ้านพักของอุทยานด้วยนะเป็นหลังๆเป็นแบบกระท่อมนะครับ ก็ เปิดให้บุคคลที่ ต้องการมาพักที่บ้านพักตรงนี้ สามารถเข้าพักได้ ด้านโน้นนะครับ ก็เน้นเป็นแบบธรรมชาตินะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีเพียง ห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำให้ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจห้องน้ำกันว่าเป็นอย่างไร นะครับ แต่วันนี้กลางๆเดือนธันวา นะช่วงใกล้ๆ 6 โมงเย็น ก็เย็นสบายครับ อุณหภูมิ 19 ถึง 20 องศาเซลเซียส ตกดึกน่าจะต่ำกว่า 15 องศาแน่นอนนะครับคืนนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับที่ทางอุทยานมีให้บริการแก่ นักท่องเที่ยวผู้ที่มา กางเต็นท์แคมปิ้งที่นี่นะครับเดี๋ยวหมีอ้วนจะลองพาไปสำรวจ ห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำหญิงต้องห้ามครับ ก็เป็นลักษณะ มีห้องน้ำ4ห้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าง ซิงค์ ล้างหน้านะครับ มีโถปัสสาวะ ห้องน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับมืดหน่อย เป็นแบบชักโครกนะครับ อันนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ ตามนี้เลย ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่ บริเวณริมถนนบริเวณผาคอยเทินนะครับ ด้านหลังของหน้าผาก็จะมี แนวต้นสนเป็นดงเลยนะครับ อย่างสวยงาม ก็เป็นจุด สิ้นสุดของ ถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ไป ยังลานกระซิบจันทร์เนี่ยก็จะเป็น ทางลูกรังนะครับ ทางดิน นี่ครับ ไปครับ อีกประมาณกิโลหนึ่งครับ ลานกระซิบจันทร์ครับ วิวทิวทัศน์จากผาคอยเธอ